Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
โดนอีกแล้วปลานิลครับ เอาปลาแบดใหญ่ไปแล้วนะ เอาปลาแบดไม่เป็นไร โอ้ตะเก่งปลาแบดนี่ตัวใหญ่ ดูไหม
โดนไหม
เห็นไหมลูกดอกเขียวๆติดหลังอยู่นะ เห็นไหม นั่น
โดนไหมตัวเนี้ย
ไม่โดนได้ไงแล้วนะ คู่กันอยู่นะ แต่ปลานิลไม่มีเลยวันนี้ นั่นไงตะเก่งปลานิลน่ะ เห็นไหมนะกลุ่มดำๆอยู่นะ โดนนะครับปลาแบด ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่าครับ เก่งเข้ากลางลำ โดนกลางตัวพอดี มาลุ้นกันครับ เห็นปลาแบดก็ยิงปลาแบดแล้ว เห็นปลานิลก็ยิงปลานิลครับผม มาลุ้นกันครับ น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ้าปากค้างเลยครับ วันนี้มากับพานเก่งครับ
แจ๋ว
พานเก่งบอกก็เจียวเผา เผาปลาแบดครับ
นี่คู่มันครับพี่น้อง
ได้สองตัวแล้ว จบด้วยดอกสว่าน งัดวังครับผม
อีดอกงัดวังครับ
งามคอนดัก
อีดอกงัดวังทำงานครับ
วันนี้มีเพื่อน วันนี้มีเพื่อนออกล่าครับสบายใจหน่อยครับ มีเปิดดอกแรกก็ได้ปลาแบสไปสองตัว เกี่ยวกัน เกี่ยวเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
งั้นจะถอดทีหลัง
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ขอ ดึงกลับนะครับ แต่ดึงกลับต้องมีเทคนิคนะครับ เงี่ยงอยู่นี้นะครับ แต่ต้องเอาตัวดันเข้ามา ออกแล้วครับ
ดูที่ร้อยปลาครับพี่น้องก็ดีแจ่มเหมือนกันครับ
เข้านี่ตัวแรก ตัวที่สองก็ เข้าจุดเดียวกันครับเล็งจุดเดียวกัน โอเค
เอาครับพี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ โดนนะครับปลานิลครับ ยิงไปหลายครั้ง เล็งเข้าหัวไม่รู้โดนตรงไหนนะ โอ้โดนปากพอดีครับ เล็งเข้าปากพอดีนะครับ เยี่ยมเลยครับ พอได้เผาครับ ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งตะเก่ง ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว อยู่ในโมงนึง
ไม่มีเชือกไม่ถึง มีเชือกไหม
ไม่มี
สายอะไร
สายมัดกล้อง โดนอีกแล้วปลานิลครับ วันนี้มากับพรานเก่งครับรู้เรื่องครับ หัวกับฉีกครับ หัวเกือบแตกครับผม เอ้ยนิดเดียวเกือบหลุดครับพี่น้อง พอได้เผาครับ โอ้ย อย่าเอ้ย ตูดกระแทก วัดกับหน้าพรานเก่งนะ เยี่ยมครับจบด้วยง่ามคอนดัก ลูกอีดอกงัดวัง
อีดอกงัดวัง
ทรงเดิม น้ำลึกสบายสบายแก้วไป เยี่ยมครับขอบคุณครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวป่าครับวันนี้ พรานเก่งครับพรานเก่ง หิวข้าวจัดกินก่อนไปแล้ว ข้าวป่าก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มแต่ปลาร้าตัวเบลอเลยครับ ผักก็นี่นะครับ
ตามคลอง
เก็บเอาแถวนี้ข้าวเหนียวครับผม ผักก็มีมากมายนะนู่นป่าผักทั้งนั้นนะ
ปลูกไว้
เก็บกินได้เลยครับผม
ปลูกไว้
ยาวไปนู่นครับ ลองท้องก่อนครับเดี๋ยวกลับไปปลาเผา ได้แล้วสองตัวครับผม
รีบกลับด้วยทีนี้
เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปเผาปลาอยู่บ้าน เยี่ยมครับ โดนนะครับพี่น้อง เล็งเข้า หัวไม่รู้โดนตรงไหนเล็งกลางๆตัวนะ เอาจนได้ครับ เดี๋ยวจะเอาตัว มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับใหญ่มากครับ ต่อให้ดิ้นไปเถอะครับ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด ดอกงัดวัง นู่นนู่นมาอีกแล้วตัวใหญ่ครับ แก้วนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็พอเผาครับผม ดูเทียบกับพานเก่งแล้วนะครับ เยี่ยมครับ